เป็นประการที่ เป็น after shock เหมือนแผ่นดินไหวที่เชียงรายเนี่ยครับ after shock ทางการเมืองก็คือสุเทพผิดหวังสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย เมื่อวานนี้ก็เลยพูดครับบอกว่า อดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตร ซื้อสวครับ ซื้อสวสามสิบห้าคน เป็นเงิน เจ็ดพัน ล้านบาท ขอเรียนเลยครับว่า สิ่งที่สุเทพเทือกสุบรรณบอกว่าตนเองเป็นลุงกำนันใจดีแล้ว ละทิ้งเก็บของจากพรรคประชาธิปัตย์หมดแล้วนั้นไม่น่าจะจริงครับ เพราะแนวคิดแบบนี้เราเรียกว่าเป็นแนวคิดแบบประชาธิปัตย์สไตล์ คือคิดอะไรไม่ได้นึกอะไรไม่ออก ก็กล่าวหาก็บอกว่าทักษิณเป็นคนทำ ถ้าท่านจำได้นะครับมีรองโฆษกพรรคการเมือง จากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยแหละครับ ออกอาการเลิกหลายครั้ง แล้วก็พยายามที่จะมองปัญหาทุกอย่างว่าเกิดจากอดีตนายกทักษิณ แม้แต่เรื่องแผ่นดินไหวนะครับก็ยังมีการปล่อยข่าวกันมีการพูดต่อกันว่า อดีตนายกเนี่ยไปจ้าง ผู้ประกอบการในพม่ากระทำการบางอย่างเพื่อให้เกิดแผ่นดินไหวไอ้แบบนี้ครับมันจะอยู่กันได้ยังไงครับประเทศไทย ทุกอย่างนึกอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกโทษทักษิณไว้ก่อน และถ้าท่านจำได้เนี่ยนะครับนายกทักษิณมีทรัพย์สิน ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านนะครับ ถูกยึดไป สี่หมื่นหกพัน ล้านครับ เหลืออยู่ สามหมื่น ล้านครับ มาจ้างสวเนี่ย เจ็ดพัน ล้านแล้วครับเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เหลืออยู่ ท่านคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมครับ และในความเป็นจริงสวมีหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะ ซื้อเนี่ยสามสิบห้าคน แค่คิดก็รู้แล้วครับว่าคุณสุเทพเรียนหนังสือไม่เก่ง แล้วก็เลยคิดว่าคนไทยจะคิดไม่ได้ คิดไม่ทันว่าสิ่งที่คุณสุเทพพูดนั้นโกหกครับ ผมบอกให้ก็ได้นะครับ เหตุที่คุณสุเทพย่ำอยู่กับที่และอยู่หกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนก็ไม่ชนะเพราะอะไรครับ เพราะคุณสุเทพก้าวไม่ข้าม อดีตนายกทักษิณ แล้วก็ดูหมิ่นประชาชน คิดว่าสักแต่จะพูดอะไรก็พูด แล้วก็มีคนตามที่จะเชื่อ ผมจึงบอกให้ครับว่าตอนที่มีประชาชนออกมาร่วมสู้เป็นมวลมหาประชาชนนั้นมันเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนที่รัฐบาลจะยุบสภา เก้า ธันวาคม ห้าหก แต่หลังจากนั้นมันไม่มีแล้วครับมวลมหาประชาชน เหลือแต่มวลมินิประชาชนคือจำนวนจำกัดแล้วก็น้อยร่อยหรอลงไปเรื่อยๆศรัทธาก็ลดน้อยลงเรื่อยๆแล้วยิ่งมาออกการแบบนี้ในการกล่าวหาเป็นการพิสูจน์ชัดว่าก้าวไม่ข้ามนายกทักษิณซึ่งไม่เกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องนี้นะครับ